สวัสดีครับ ผม Marnpin กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ก็นะที่พักที่ไปพักกลางทางนะครับ อันนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟสุรินทร์นะครับเมืองสุรินทร์เลย หาไม่ยากครับนะฮะก็เป็นโรงแรมแบบเก่ามา renovate ใหม่ ไม่เชิง renovate ครับ คือปรับปรุงใหม่ ก็มีทีวีดาวเทียมนะครับ แล้วก็มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ใช้ได้นะครับ มีแอร์ อันนี้คืนละ 350 นะครับ ถ้าไม่มีแอร์เป็นพัดลมจะ 200 นะครับนะฮะนี่ก็เป็นเตียงครับ เตียงก็ยุคเก่า แล้วก็มีน้ำอุ่นนะครับ มีน้ำอุ่น มีอันนี้ห้องส้วมนะครับ มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีผ้าเช็ดตัว มีที่วางนะครับ โต๊ะเก้าอี้นี่ ภาชนะแบบ เอ้ย ไม่ใช่เฟอร์นิเจอร์แบบเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็โต๊ะนั่งทำงานดูแน่นหนามากครับ ข้างนอกมีระเบียงแต่ว่าไม่มีอะไรครับ เป็นตึกๆตรงนี้อยู่หน้าสถานีรถไฟเดินมาจากสถานีรถไฟสุรินทร์แล้วก็หันทางขวาเจอเลยครับนิวโฮเต็ลใกล้ร้านข้าวต้มยินดี แล้วก็มีโทรศัพท์นะครับแอนทิกนะครับ ยังมีสัญญาณอยู่ปะเหมือนมีสัญญาณอยู่นะ น่าจะยังใช้ได้ครับ แล้วก็มีน้ำกับสบู่กระดาษทิชชู่ให้ครับผม ที่เขี่ยบุหรี่350 บาทผมก็อยู่คืนนี้รู้สึกจะมืดๆไปหน่อย เอ๊ะไฟตรงนี้เปิดตรงไหนเนี่ย อ๋อ โง่อยู่ตั้งนานครับ มีหน้าทำไมมันมืดอย่างนี้นะครับ ก็โรงแรมสีชมพูเลย <laughs> นี่เดี๋ยวโต๊ะทำงานผมครับ ได้รหัส Wi-Fi มาแล้ว แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ